นี่ก็เป็น อาหาร ปลานะครับที่ไม่ลดต้นทุนนะครับ คือยังไงนะครับไม่ลดต้นทุน ตอนแรกก็จะมี หญ้าสับนะครับ หญ้าสับนี่รวมส่งกิโลละ2 บาทนะครับ หญ้าเนเปียสับนะครับ คืออาหาร ปลานะครับกิโลละ20 บาท นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นฮอทดอกบดนะครับหมูบด นะครับ บางครั้งก็จะเป็นไก่บด นะครับ กิโลละ5 บาทนะครับ แล้วก็เป็น น้ำโจ้นะครับอันนี้ได้ฟรีนะครับ น้ำโจ้นี่ก็คือน้ำ เหล้าน้ำต้มเหล้านะครับได้ฟรีนะครับมีจำนวนไม่จำกัดนะครับมีเยอะมากนะครับ นี่นะครับเป็นเม็ดข้าวนะครับ นี่ก็เป็นน้ำโจ้นะครับสูตรนี้ก็คือ ไม่มีลำนะครับเพราะว่าโปรตีนก็เยอะมากนะครับ นี่ก็จะเป็นกากถั่วเหลืองนะครับ กากถั่วเหลืองนี่ก็ มีเยอะมากนะครับเพราะว่า ญาติเขาขาย เขาก็ได้มาฟรีนะครับปกติก็กิโลละ หลายบาทอยู่ นะครับนี่คือกากถั่วเหลือง นู่นนะครับถุงกากถั่วเหลืองแล้วก็วางไว้ตรงนู้นนะครับเป็นถุงเล็กๆนะครับ ส่วนนู้นก็เป็นที่หมักแล้วนะครับ ตรงนั้นก็หมักแล้วนะครับ ตรงนั้นก็เป็นหมัก ไก่บด นะครับ ตรงนี้ก็เป็นไก่บดเหมือนกันนะครับกระสอบเรียง พื้นที่เหลือนี่ก็คือ ให้ปลากินไปแล้วนะครับเป็นถังๆนั่นก็คือ ต้นกล้วยหมัก นะครับนี่ก็คือหญ้าเนเปียของเรานะครับ สั่งมาเป็นตันที่2แล้วนะครับของปีนี้ คาดว่าน่าจะ ได้เกิน5 ตันนะครับนี่ก็หมักเสร็จแล้วนะครับ หมักเสร็จแล้วก็วางเป็นจุดๆไว้ นะครับเวลาใช้เราก็จะได้รู้ว่า อันไหน น้ำที่ผสมก็คือ ต้องเป็นน้ำคลองนะครับจะเป็นน้ำประปาไม่ได้นะครับเพราะว่าจุลินทรีย์นะครับนี่ก็คือจุลินทรีย์นะครับ กากน้ำตาลของเรานั่นเองกากน้ำตาล EM เกลือ แล้วก็ น้ำหมักปลานะครับ รวมกันแล้วก็เอามาเทราดนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือ ย่อยสลายนะครับพวกนี้ย่อยสลายเปื่อยหมดนะครับ พวกหญ้าที่มันแข็งๆนี่ก็คือนิ่มหมด นะครับแล้วก็ จะทำให้ น้ำไม่เน่าเสียนะครับน้ำไม่เน่าเสีย นะครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ หนอนแมลงวัน ลายนะครับ หนอนแมลงวันลายเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ จะให้ดู นี่คือถังน้ำหมักเราทั้งนั้นนะครับ หนอนแมลงวันลายนะครับ น้องทั้งนั้นเป็นยังไงนี่นะครับ นี่นะครับ หนอนแมลงวันลายนะครับ อยู่ในถุงนี่ครับเต็มนะครับ เรียกว่าโปรตีนแน่นๆเลยนะครับ นี่นะครับ นู่นนะครับไต่ นี่นะครับเห็นไหม เต็มนะครับ โปรตีนแบบ แน่นๆเลยนะครับ นี่นะครับ เราต้องเจาะถุงไว้นะครับเพื่อให้ แมลงวันไปไข่ใส่ นะครับดู นี่นะครับนี่เพิ่งไข่ ถุงนี้ก็คือ ผสม ไก่บด นะครับนี่พวกนี้ก็คือผสมไก่บด ต้นทุนก็จะอยู่ที่ ถุงละ30 กว่าบาทนิดๆนะครับ ก็คือทำครั้งหนึ่งจะได้4ถุงนะครับถุงละ4ถุงนิดๆนะครับถุงละ15กิโล นะครับ ถุงละ15กิโลนะครับนี่ เมื่อก่อนทำถุงละ10กิโลมันก็ ถุงไม่เพียงพอนะครับถุงน้อย มันต้องใช้ถุงเยอะมากนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นถุงละ15กิโลนะครับ นี่นะครับหมดรวมกันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ15นิดๆนะครับ นี่นะครับก็จะได้ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เม็ด อาหารเม็ดยังมีอยู่นะครับเดี๋ยว สักพักมันก็จะย่อย หายไปเองนะครับ ปลากินนี่เจริญเติบโตไวแน่นอนครับปลากินพืชปลากินเนื้อกินได้หมดนะครับ เพราะว่าโปรตีนนี่แน่นๆเลย นะครับ นู่นก็เป็นถังใส่ ไก่บดหมูบดของเรา นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอผสมสูตรก่อนนะครับ